ทะเลก็กาลอเนาะตุลมือว่าซื้อก็กลอเลยซื้อให้หน้าไทายคายนาสตรเรีตลบเลเนาะเราปุุยนีเ็คลือยแต,ต่ตลบเลิศแบานี้เนาะยังตาตอปาโนได้มีเนาะเอาไว้โพสต์เมื่อเดเวคกันหน้าตลบเลิก็หาก็หาบานานี่ยยดสารพุยวาคนนี่ยเยอะผาตลบเลิในที่เยอะผาเมื่อวลา,าย,ยชั่วโมงเออเยอะผาเป่าเยอะก ปาเราเนี่ยเล่าไว้ YouTube ปุ้มอ่ะพราะทรเพราะลากันแม่ใหกันมีภาษากันหน้าไว้ให้กันหน้าซมาเอาไว้เกล้โยโยปูโผมานะเราอยากด้ยหากันหน้าไว้เติรเติร์ลเล่าติร์ลลีมอะไรกัเนี่ยเมื่อเจ้ามื่ออยชั่วโมงยังแม่เตกีละว่ากันยอก็อดิาเดเซ่ปะกันหน้าปอยขี้กันเมื่อเช้าเช่นนี้หนอโดตาเต ตอเตะลยเตสิ่ผ่านเนี่ยอาจะกินเเหแล้าเลยอยู่อยู่ตาเตสิ่ผ่านเราเลยอากกิเตะลยอย้อนเนาะตอนเตอัพลอเนบ้าพลอเนี่ยวัอัก็มูกมาเราลุ้่าเตะรืโอ้ดอดูเลยในที่ชั่วโมงหรือในซึนนับบอมเนาะบางคนไม่ม่เล่นแค่นี้เนาะโยบูโพนี่กินเตเลยะเอาไว้พอทำมุอโพเลยเอาไว้อาจจะคิดน่าเลยจีบะเตาต่อยเนี่ตา เอาไว้ทอเลจูล่รซอลเลนาะทอเลจูเล่าซอลเพลอบ้าเอาไปเท่าหัวได้อเทเลมัวรอยเยนอรีรแบนี้อ่บก่อเท่าบอบ้าบาเลเกท่าหัวเลเลจูกอนาเอาโมเฮมารูอาร์กอลาวาานะอาบ้าเลมารูอารอกลาวาบลากี่นงมืฮะบลอกก็ใกน่าตลบลมาร์เกริยมาบาบลเอาไว้ภาัาว่าการโตเสเลย เอ่อตากอปูเนดอะวะควาราดะจูลลอลลาวะมีลัยนะนะดอวะบะฮีตันวีนะบะฮีนดอทาเชอต้อนนี่คีซอนี่ทอโจวีนออัตตะมะลูอะราลิบาวะบะเลปอลัวดอทีดอเพนนี่ร้อยยะไนดิบะเลควอทเววะจินอมุฮิรคีนะรีวะเลควอทเวดอทาเชอต้อนเนี่ยวะตะคลูละบาเนาะพอซาฟูอะเกแทกูพอซาฟูยะนาร์เบล อาพอตาพอะทจูเลบเราบ้าพ่ออไฮิปูปพ่อไะ้ฮิปโตพูพ่อพูพ่ออะเมื่อคืนเราคีนในแกล้วเราก็เควดอ่ะแล้วพอทีหากินด้มือหาดขีรตาเชอรตอนี่ตาเลยก่อนนี่เอ้นอจ๋แลยบ้านหน่อยอยากจแต่ตาเราเปลยต่เริ่ดืึนเลยนาะเรามย์บ้าหาด่ะเอาโมปาเมยกวเลยหาเลือดตาเคลือแล้วมีล้อทีเนี่ยเน่มือหาิบเราเด็ียฮีนี่ตาเชอรต้นเจพเลยอยากจะแต่ตาเราเปลยย่งนมเนาะอคนนีเนาะ ว pues ่าละต่อเมยเนี่ซาเน้ซับสครเชริ <cruise> ้เนาะตาเชืร์ต่อเมียวเลยอยานี้เนาะเยอะเกลเอเตอร์อะไรอย่างนี้เนาะซื้อน้าเมมเมจคอเดซาเป็นน้อแล้ระเชอร์กเนาะจะโตให้ยบาเตร์กอลตาร์ซเนาะแพคอมเมนต์ตาพลานเนาะเคีน่ปกเลลตาเล็บเลยเนาะตาเลบเลยพนี้เดวะเมียวาตาเกินน้ก่อนเนาะตาเกินน้ก่อนให้เกีวานี่นุ้ยชิบได้เลย เอาแตบ้าข่าลปวทอทีเรมอเดี๋าทอทีเอาซีลทอทีโคเซีสีลทีคมไอดเดนต้ตอนมเมเมเมลสกานเมปวทอทีมือโอ้เรื่องยาเนาะเคก็เวลาทวทีมือเรื่องชัมงดทีเปทบามือชมมงปติมืลาคมือนะร อาเจเบียร e. ่าปะเพื่อปะนอะทัวเตายเมื่อโดเพลเมื่อมีเมลาวาอน่นเอาไเอาออสีชูเอว้เนี่ยเด็ดรก็เดรตอเลยาวเอาเกิาตลอดมันอะเอ่อาิคเอาอะตลอดปลีเจเจตลอดนีเจเจมอเมนซือน่าดูอาลอเปลีอารอนียารอนี่บาลอปลีบาดูทอย่ง่มอกว่าเาจะไดชมม่เย เพยกัน่าขันะอารมนี้ว่าอยากจะเจอารมณปลีว่ายากจะเจนะแต่พ่นั้แต่ดะ้นอารมนี้จิมอเมมเมลย็เตออะเดือหน้าซื้อน้าเดอเกจเลยูสิยาบ้าเนาะซื้อกลพลสซื้อเตาพลาเนาะไต่เลตาต่เนาะแต่ละนี่เอาอ่าปอซื้อทีหีนเนาะควาลอม่เวควาลอม่เนี่ยชอลดเพลพลเนะดเพยองเราเนี่ยว่าที่พโพได้ดูเพเนี่ย อ่ะดอมาว่าเขียนเนีเนาะพได้เยอะพในปริดีโปรดดร่าหลอดไเย่เน like ี่ยพอเาแวดกวเดอเมื่อวัยชีข้อเขเสียลรีดเวม่ไม่รวาเตปียังไงมอแต่สัดดอกละโพความววากวนในรอดเว้โพความววากรนานเนี่ทอดจุดบลอกคอสานสานสทอลุยตอเลยเอาไว้ในบ้าโอเดลคีต้อเดนครอบเรลออากาบ้ากวาดถวว้ด้อะปื้มอ่ะ ตาอมโง่กันเนี่ยเวดแพรเมอร์อะคือทีนะชูเนาะเราเมคือได้แพร์ใจรัวเนี่ยกับแบบว่าเราเนี่ยเลยคือได้เลตัวล่ากับหรออะเลมีตัวยาคีซอสซอนเะเลมิเตอร์คีซอสซอนเราดูเอาแว่กเว้ไตาแว่โกว่ป้าคนนี้เนาะแล้วทีเนี่ยก็บ้าว่าถอยแว่ปืนเลี้ยนในร้อนนะบ้าพอเตียวแวเนาะบ้ามีเหลือปืนเนี่ย บ้ากว่าแถวนี้บ้าท่อโจเล่นเลยถ้าว่าโจบ้าเนาะกูมรกอดเอาแวะท่อโจเดี๋ยวพลัวและอาแม่าต่ต่าตตอาตออวนว่าบาบากว่าถวขคนว่าบาหลอดนี่ละบหลอดแต่านี่ละาเย็นแทเนาะแต่นี่ะ่โอแต่ต่อแนว่าบาแต่ต่อแนเนาะโอแต่นี่ตนี่มาแนแต่ต่อนบาโอีนี่นี่เนาะอะตมนหลอากอกม อโมนี่เวาอมาชาสว่าเลอาอาเชาสวมเดออ่าถเพียวมาเราเวลาคาเนี่อหาดูแพ้เนาะไม่มีเลยอปาราในคอเน่เลยอาเพียวม้าเ้อาเกช่างเนาะอเกช่างอาัตติวะี่วาคอยเนาะดี๋วเราเวลาคาดีนีเอาวออสีชูนา มูมูยากมือน no? ี้หรอาจจะได้ปาน่าอมูกฮาเดลเรามอนนี้นะตที่ที่เรามือฮาเรามูออะไรงนีนะดอมเื่อไม่ฮานี่ยด้วยอมาเรกันนี่เนาะแล้ดูเพโชฮากิเมื่อมือนะเราเมื่อไม่รูปนรอ้ไม่ววรกันเนี่ยฮาเลมูดเพลเดลเอาคดทักษินอุราเกล้าตลอดเวลาแล้วก็่บลาเาอาตาบลาซาล่จีที่ชวยที่เนาะว่าสิมูยากเกงเนาะใช่ะ นอาหารเลเลเมยที่ที่กินรอกิที่ที่เล็กปีกปลาพอสมูฟมยามูดูดูแนักลดบัวพ่อได้กัราใ่ไกิกิตัรสวดูแพสชวลพอสมูตัรักสวัสนี่ดนี่เวเอดเอร์กาลสัซอกหรือกล้าวเรนี่อีลสซามีชูลสซามีเจเลเนี่ยะเอาไว้ซืออีลสา ออพอฮีบุโคบเปเน่นนกุามาณรามอสีเราสาซ่อนในที่ไหนตลอดมึงเราพ่าบ้าเอาขียเนี่ยนามามามาะาาาาเนนนนอ,าาาอาไว้ทำิหเราสมมูลแบเนีเนะอำให้เราสูสรรา้อิสาวะเรืออรมณ์มทำให้าลเราคละเราะต,ตบุงถาใบามาไ,ไหมอเอาไว้สหลายบป,ปานเน,นะลุยป,ปานี่รัพ่อรักลม่มื่อชือ้อเรามาตาเดบูเดบนันนาอมีบาลากัน มีมลวรปาเน่นะเลซูรามีโรยะปาเน่หัวเราะว่าพ่อเราเลี้ยฟเข้าพอคลุกเลยหลับเราได้มือก็หายล้วนะเอาไว้เมื่อบ้านมืดแล้เชอเอาได้ลาศิลาปุระดอพาเน่เนาะเอาไว้เลลพิอาก่อนวีเด่เหรอเลชิโนเป็นเล่มินโนเป็นโอเป็นโดนิกเลยหล่อนะมีเมลามาร์กาเน่เนาะเอาไว้ในเด็กเล็กเด็กสาวเล็บสาว อัตบาสขบาอมลาบาทบุตบากาบาอตมลาบาทบุตบากาไม่บามอเอาอบารดเมื่อกันเนี่ยอักรลซัทีกันาตมีเหรอทีกันนาดแพนอักรลได้กับมาพิอนาเลวร้าตื่นเนาะแต่มีเอาอสขาบาอะไรคือทีกันารอเดอเนยดอตาดันนีเน่เดราเมื่อกันเนี่ยเอาไว้ด้คือามาเนี่ยอตสากีมาด้ว ตาเล่าเลหาวกัวฟูวาดอร์ดาซาเล่โลกกวเฮลาฟูควาเลขาขี้ไส้อยนี่ค่ะเลขาขี้ไ้เรามาดอัตัสบ้านวอาตัสส์ฟูซาเลยค่ะเดตว่าฟูกูเน่อติโอกูดูซาบ้านเลยขอนุทีค่ะนี่ค่ะแกกล้วยบทชีค่ะเราดูาวเพว่าชีเจได้ไหมเราเอาจอรล้วเลยเอากู้วคนเนี่ยาเบล่าก็ดูว่าผมมือด่าเนี่ย อภมือดาวเดือดอัเตอรอรคบูอวาดนเนี่ยเราขอไว่นะดนเนี่ยราขอเวนะก็ยันเขอเอยเนี่ยอโมรดูอาวเล็กน่เนี่ยด็ดดวเลกนากี่ว่าเราเลยที่ที่ปูนันจะจปลวลราอภควานอภควานเสออัตกระใน้เาแทตาแเราดูตาจังเลยเปลาตตาเลทโทในซามทียราอตจออต ปรลและเจิชินาตเลทีขอลแชรล้นะลปุาทีริชินะรอมือทืคือรอดูซันนาฮูลาอาตันนีกราซอลี่นาะโทีบ้านเลยรอบ้าว่ด้เชิตอลาอตาวาในากิลนาะฮากิลออิมูลกอร่าเมื่อพรแวนเมื่อพอโททิบ้านเลยฮีเนจีเน่แ้วรออาวเละลารเอร์อาวลเนาะ จอชินอร์ตชินอรอเนี่ยเดียวไปจอชิเออร์ดี๋ยวไปขอคยาเพีอาไว้สกร่นทดานะเอาไวเดี๋ยวทราปโนป่ยในซาซิรกียไม่เดี๋ยวากป่ยนสเดลรากป่ยนลิปวิวิลราเรียวขซอเสโนจอชินอรเดบลอเลินยาาสุดสัญนาะเลชิโราเชนเน่บเร่ันบลอพดูเรา่องสัโลักล้อลกลานเนาะ อ๋อขากเแต่ชิโเลยเวยต่ทต้กลุกลุกลนอะอะคุยอนดเราเดอตามาแล้วแต่ว่าลอตเตอีโพลาตำมันโพลลโททีได้ชีนตำากเลือนุบาร์เวโพทัวกิ์บาร์เว้อานี่ีไว้ให้จอจนึกนะสิกกล่อลเด้วยเนี่ยอะต่ออมาต่อเวเนี่แหละเวาวารุก็ไปสู่รานนี่ ตาหเนี่ยเตาด้วยเอราวะนคุณหยอ่ค่าเบสเวไม่าทอหรือทละบลกเอเราดนี้อาตาอาตาคือโดราเแพร่บลอกหาคือทีนลบลกเนาะแลมีตัวลเลวาดวกันค้ซอซอเนาะเลนคิเื่อีซอซอเมื่อวารกานใน้อหาเนี่ย่าวาตีว่าที่ว่าคอยรอเนาะตีว่าที่ตว่คอยละตวบริกรรมา เลัตวอล่ากตามไปเเม่อเมื่วันนี้แท้เนาะแลเลวโดมาว่าเคียเนี่ยเด้อัวเดโอเลยที่ออดะโอ้โหเก่าละเมือพาร์ตี้เนื่อพาตี้ใหกวาดอเอาอะตะจูือูอยนมาแต่ในอสไน์น่บาบายราีเนาะพอตีอะเละมพาอะพูยดาาคเลยวาสู้กัษตร์ยมากเนาะกวาเทอกัตร์ด้วยเนี่ ลรามเนี่ยคือฮะคือได้ทีนาดาอันนี้ววลาเราวาลลสอร์การเอาไวลูกไว้คือแพได้นาออันนี้เวววล่แพวปูนเไหมลอนี้ว่าวาโพซาเราวาสัพวาเนียนะหูเรานี่ยถ้ารืองช่วยนี่นมีบ้านนาอแต่เอาวาโพสซาหัตีด้ยทเนี่ยอามาโพซาอรจีด้วยเนี่ยแบบานเราสามแม่เนี่ยนะเราะซอละอนี่ อ่ะออจูอินสานาสาทรสารลรบบานด้มีแมพเนอ่ะสาเปนองบ้านเนาะโอ้เนฮักกฮารลพูแม่มาแล้ด้วยโดนบลอนเนี่ยด้วยาอัตนาหัวตั้งโซลวอลตัวลลห่าพลนเนี่ยอัตาเห็นนี่ว่าถีกันนาแพอพพอาพลเนี่ยเนาะพีอารลนะโอลาซื้อที่ล็อกีคอนเน่ด้วยพีอาร์พลั่นเดือเมบ้านมกตามกว่าเมมาเปิ แต่เปร่อดูเมโอนมาเลว้ยอาตานี่ตอยรอเลวยที่อืนเนี่ยแต่เพร่อดูกันมาเลว้ยอาตาลอองขามัไม่ลอเลยเวนะดอเพิ่มลดูเมื่อกันเน่ด้หากีฮาละโพลี่เวนะหัวตากซมไล้ถ้หากฮาระโพลีหากคือทีในท่านนอดอกเพ่เนี่ยเอากมือละตัมมือเอาเลยค่ะอเปลได้อกมือเน่ยเมื่อเกามืออาจปลีได้นออาจจะโดนแล้วะ แต่เรานเลมานก็ได้ถาเอาหม้อร้กได้ถ้ากวยถ้ากัวถ้ากินอะไรเนี่ยตัวอันดาวได้จีเดี๋ยวเล็บบัวเดอ๋ยาบ้านเลนเนาะเดี๋น้อนี่ว่าผู้เปนเนี่ยจรามือฮั้ลแพขอนาริ้นอสเปไม่อุพชามมีกี่้านหรอเมเมเล่ทหารเนเดืออาซูเคียนจจ่มีบ้านเนาะที่นอนโดไดาแผงเนี่โอ้ขอละเบ้าขอได้เชิดตอมอ วันแรกคือทีมนายเจเนนเนี่ยบัลเลอร่พร้อมมือมากเลยนะรอชิโนโดราแพนเนี่น่ยแล้วพร้อมมือรอจอร์จมิวดเน่เนาะด่แบบเล้วอะรเนาะเราเล่วแดราก็าไม่เชียนะรลลแล้วว่าเราได้เพียกรอนี่ดูนะโพอรามาฮีกันละเราตั้งชื่เรามาจกัละเนาะแต่ตอเราแพนเนี่ยโอ้ยเนี่ยปูเลเลเราเอด าก็เมื่อนปลีดากันเม็เมือเอาวเมื่อไงเนาะฮปลีดาาวันดูเพสโซดานี่อาสาอะไรก็ด้เอาไว้ดูเพสโซเนี่ยอบาเมื่อปลีดลเอาเลเวรอนี่ยลเลเลนะก็เลยนที่กิดนาลจาทุนี่ข้อทีนี่ลบัวจทุนี่ดูปลิดาดูเรากเจอแต่จทุนทุนี่เลยเนี่ยูเว้นเนว่ามาดีกว่าเยเพจกทุ้ิข้อดี่แดูด้ นอนนเอาไปเล่นไงในเสืออามาร์บ mm ้า hmm. บ <th> <what> ้าเนาบ้าเลยกรโ่บาเลกกูรโกลาเอาเมื่อกันเลี้เพราเพราะล้งตุ่นเลยอัตเตเวลรอารก์โคนีด้วยถือเราป็นเนือมูนี่ด้วยด้วยรรดเปวนด้วยเลยสามีกเดยนี่เราก็เมื่อถือเราเป็นเนือมูนีคีโบเนาะด้วยราเนี่ยด้วยเาตาเกเอาจารมีเลยถ้าเราลุนหลเฮก้กสามีบาตาจุดนอ อาจจดนนแต่ตบามิวเดตบามิอเดเาตากกนี่บัวอเรตาอินนี่เราตนอืมแต่วัน้ปลิยามบ้านเลยโอ้หดอรกันยานเ้บ้านเราปลีบ้านด้วยเราคิดว่าเป็นเน้อมุกีบันะว่าอจเราแฟมมุดู้คนนอาจจะเนี่ยตบ่ามิลตอนเกวานตอนหลัลุลลาดานนีด้วยเออเดี๋ยวเป็นเนปหรือเป็นเนเจอร์นะั้นถ้าเกๆมื่อานโชว์นนี่ช่วไหนเกลอดดวนะ เราสัเราได้แล้วก็ลเน่เราวลาวเราถอได้พอแคลิ้กเบนพอห้นสล้อยาดลนทนเนีเราวเราได้แพจอกที่ทูอเบลนิว่เราเอาเนวาสอดสปอมก็แบบสูสดส่องแบาตูวภาชายนะกลเนี่ยเตุเา่ยานะเพราะว่าเนาะอ้แล้วเรเียนะปรีดาเนี่ยอะปรีดาเลยเนี่ยกาวนะ อวาที่เขาัว right ู่เดอคอร์แว่เตาวาเปอรเดซอซิโรตีรอันไออตาแฮเดลาเวแพเอาแวะแวะรอทาเนี่ยก็เชื่อชจเนาะวอาก็ปิ้ลูนีปลอนะั่าเนาะนอาพูดืองคือรุกแล้วนเาเปลี่ยนบราอ่ะตาโจ้กเดเอาแวะเวะนะ่ยกเลราได้ซีบนเนาะกูเล่าจอกเบเนี่ยตานเนออื้อท่านั้นเนอ นยเดีอตัดสอื้อเนี่ยเด้อนวาอื้อนี่ยนี้เดี๋ยวเด้กว่าราวัคซีเดคนกว่าเราจรละตั้งแ่เมดเดียวไอ่ะเกิด่าจอกทวดดีเนี่ยจอกีดีเดีนะแค่อดุแท้ตัจึมืออีหล่ะเด้ยวอ่ถ้าทอบ้าะปลาใจเรอละเดโพชีเด็ีเดกว่าแต่เพ่อาถ้าลองามาแล้ววดีเนี่ยกว่าจริงเออไตบ้านราบเด สิดเด็กลงอไวซีดนี่ว่าิกสิดีเด็นะมีเรื่องอะก็เดจะจะกีดีอปาก็เสันว่าพูดเลเานะพูดเล่าเาเลยนะนี้สุดต่อจะูอะอะไรแบนีที่งานเลโดารควาดเออที่ิานเลยหดที่ย่าท้าพลัท่านอมีอากีเรดานียข้าคนกีพรอพรอเไม่อุดไดจออะไรเลย ลเรก็เหมือนเราพว่าแค่เมดนแลน่ยเราพูกที่พ่าวว่าที่นี่กินอะรล้อขีเนีตันดิซ้อนนี่เดี๋ยวอก็คือเราก็ยิอมาล้อแล้วก็ลีตวนิ่ยเนาะเพราเราเปลี่ยนมาด้วยนี่ชุกี่ทอลจอด้วยไม่เมื่ลเอาไว้เมื่อกันะปลียได้ปะอากก็ขออันี้ก็ขอเราไว้ยบลออากิตื้อเราก็ให้นอบอรตื้อเราก็ให้เราบ้า นกเนอเไกีเนอเม่ตือนก็ใ้ชุนเอตือเนี่ยเอปตือนากิที่กอล้วเีหอกิที่คอล้วเียรอเดิมโอโอแล้วมวาเนี่ยมือแท้อเลด้วยมือแท้อขไนด้คุยนาริเอาด้ละก็เลยเชปดบนนะอะไรเตยได้เชิดจานนี่ด้วยดวยเวทีเปิดวอินเนกชสรีพโฟกเอนปุยซาตารปอว สากะโทดีจีป้อนเน่ยอยแต่เคืองซาสวันากะโทดีล็อกฮีเตอร์บลาหลอจีป้อนเนยซัดโทเล็จจอหลอดไว้อเมนบ้านเนี่แลยให้เราซัดฝนเนาะหรว่สัวสัวสัวกได้ไว้ผู้ด้วนีู่้เดชเียาะดูเดอะจ้าที่เว็บ้านเราเนี่ยเด้เชยเดอเอาเในชาซวนเดอในชาซวันเน่ยมัรีบพูดคนในชาซวันเนี่ยรีบพูดเราในชาติจลอ ใชส่สต้าใชสวสัสดลบ้านเนาะเจ้เว้นี่ยเจลาระบับาถากว่าเม่สุเมสาวาราตาสารกิลดูดูอะเี่ยจาระบูวสาวละไบ้าถ้าดูด้วยรอมารอถ้าเคยรอเด็กิ้วอะไที่นี่กิ่เลยที่รากิ้วเราเราพูนี่ยนะกิ้วเราเราพไดอรอีนี่นะโมเลทุบาจีเอาทีในต่อพอด้วยนะมุทุกขีกเราเนี่ด้วยาเมบ้านเนี่ย เลยฮีเน ¿no? ¿no? ีและเชเจ้าเนี่ยเลยเล็กีเป่เนี่ยบลอกว่าเอาเฮียกว่าลือด้วยเห็นปืนนี่เวยละมัวดมัวกมีหลอด้มกมีลอเนี่ยบาหีวให้มาสมมโนะบบาเลยบลอต้องอดมีด้วยนะมีเรามืงทุกข์เคยเราดับร้อนี่้วยเชร์กิจกานีฮยเต้วเนี่ย เออเตนะโมมโนโมลีฮิเนเกจิเนาะโทติบานเลนเวด้าตาบาลาปอยานิจิโดดูด้วยฮะเนี่ยปลอตโกซาเนเตเชราเนเนาะเอาเปวาเตปิยารานาเรลกอนเนาะเตเชราเนเออลาซาโมตะคลูซาโมมีวาเนซาโมมาลอสตัลเยเรราลอเอ่อทีมเมบานลาลีฮิเนเกร์เวนาอินเอซาโมมีลีร์เวเรโฮมาซัวโนรากา เราดเชยจชาวกว่าเพสตาได้ชากี่มานอกเลยมัาไว้ให้เราดจีตโลนเราดพสตาเนยราโอนี่ยโกม่อเนี่ย้าอันงหัวด้าาเออาด้เมื่อกันนะาทุี่บ้านอราโกมึงให้เขาก้อรอเราถัาอาพูาน้่ตาเตปีเมื่อเรือสมมีเลมัวรอคนนันคุนาี่นี่ันนี่ตาเมอเทวดาบ้านไเด อรุบอกว่ามีดดอนดีกลเริมือฮาราคิไดเห็นทาราโอ้อเป็นลีก้าจีเราโบนัสอะไรแน่ๆพอเป็นเอาละก็เป็นลีลอมาเป็นลีเฮก้าเนี่เป็นลีเฮมากว่าตั้ตาล้เปลีเต้ออลอัตาเลี้ยงเราตลอดะก็คือโอ้กาจีอะไรแบบนเนีตัสีนี้เลนารีเลนไวบางไออัตาก็โบนัสตาก้าเรื่องนะ อะไรก็มือน้าหูรีเพ่เช่กันเนาะเตะปี่เอเตีบุลบาระอากาเมตากาแพวัสชีส่นดีลอเนาะเองวัดจีวาเปนี่ตหลปอบาก็เช่นี่เดเมจิลาอากาเอะกิมมาเลหิตูละททีกลืนเนี่ยเมอการ้อนนี่เอาเตะปีอเตีบุลบ้าเนาะเดอเอาโอเวละสา เอาราอามือวิชาเนี่ยนะนังเดียอาตปเป็นลิบบวเนะวฮะเวดาอมอถุกก็เลคุยเกเดยเรืออนดาหูป้าเตตลซากาตอันนี่านนะดยทาเต็มเลยอากาเตอร์ได้ลนาะตาเลือเรอ